เมีย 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 พี่แผน นี่หลอกกันมาตลอดเลยเหรอ
ไม่นึกเลย
โอ้โหตายดีอ่ะใส่ยกวันนี้เติ้ลฮะ
ไปนะพี่กุช
ถ้าอยากให้ฉันหายโกรธนะ ก็ต้องเลือกมา
พี่เลือกไม่ได้อ่ะพี่รักทุกคน
งั้นเดี๋ยวฉันน่ะจะไปบอกพ่อหลวงให้มาจัดการ
ไม่ใช่ข้านี่นะ
ข้าคือเพชฌฆาตที่ได้รับมอบองค์การจากพ่อหลวงให้มาอ่านองค์การให้พวกเจ้าข้าจึงให้เพชฌฆาตมาจับเจ้าไปประหารในพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า
พี่คุณแผน
ไป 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 คนชั่วไป ไป ไป เฮ้ยดอกบัว เอาวะ ไป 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 อ่ะ
ช่วยด้วย
ไม่ต้อง
ช่วยด้วย
พนมมือไม่ต้องมัดไม่ต้องมัดกันแล้ว นับไป
พี่คุณแม่ พี่คุณแม่ พี่คุณแม่
หยุดนะอิบ อิบ อิบ อิบอย่าให้มีเสียงนะ นิ่งๆนะ ไม่อยากเจ็บไม่อยากทรมานมันเป็นคำสั่งของพ่อหลวงเองอะเมียมักมากในกามนะ เมียเยอะนะ นิ่งๆล่ะ
อย่าฆ่า พี่คุณแม่
เฮ้ย เจ้านี่ รบกวนข้าเสียจริงไปนั่งตรงนู้นให้หมด เวลานี้ชะตาเจ้า ถึงคลาดแล้ว เงียบ
เมื่อไหร่จะฟันนะ
งียบด่า
ยังยังอีก ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้าจะตายอ่ะข้าขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้จะขออะไรล่ะเป็นสิทธิ์ของนักโทษประหารก่อนตายอย่างเจ้าอยู่แล้ว
ข้าขอตายแบบไม่ทรมาน
ได้
ข้าขอให้ท่านใช้ดาบเล่มที่คมที่สุด
อืม ดาบที่คมที่สุดเหรอได้ข้าจะให้เจ้าเลือก ฮึ อืม ดูนู่น
ฮะ นั่นมัน นั่นมันคืออะไรหรือ
นั่น คือดาบจากแดนสมุไรของบรรพบุรุษของข้า
แปลกมากเลย
ฉันไม่เคยเห็นดับโบนี่มาก่อนเลยอะ
จริง
ข้าบอกเลยว่าคมที่สุดในปัตตภีนี้เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าเลือก
ข้าจะเลือกอันไหนดีเนี่ย
เจ้าเลือกได้หรือยัง
แล้วแต่ละอันมันเป็นยังไงท่านลองบอกข้าหน่อยสิ
ฮ่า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 เดี๋ยวข้าจะอธิบายเจ้าฟัง นี่คือดาบอิโนสุเกะเป็นดาบของท่านหมูป่าปานสัตว์ป่า ใครโดนฟันรับรองจะไม่รู้สึกตัว
อันนี้ข้าไม่ถูกใจอ่ะมันเป็นหยักๆข้าขอเลือกอันอื่นได้ไหม
ได้สิไม่มีปัญหา นี่คือ ดาบทันจิโร่ ของปานวาลี รับรองว่าขนาดฟันมัจฉาในน้ำมัจฉายังไม่รู้สึกเลยยังว่ายได้ปกติเจ้าจะไม่รู้สึกเจ็บเลยทั้งนิดเผลอๆเจ้าอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยว่าไปเสียแล้ว
ข้ากลัวเจ็บอ่ะข้าคิดว่ามันยังไม่คมพอข้าขอเรืออื่นต่อนะ
ได้สิ นี่ ดาบ มิสุริปานความรักรับรองว่าดาบนี้จะฟันเจ้าด้วยความรักและความนุ่มนวลเจ้าจะตกหลุมรักเจ้าจะรักความตายที่ข้ามอบให้ หืมว่าไง
ข้าว่าข้ายังไม่สนใจอ่ะขนาดเจ้าเอามือลูบมันยังไม่บาดมือเจ้าเลยแล้วมันจะคมได้อย่างไร
เจ้านี่เรื่องมากไม่เป็นไร ยังมีอีก นี่ ดาบชิโนบุปานแมลงเป็นดาบที่อาบยาพิษรับรองว่าฟันเข้าไปเจ้าจะสิ้นใจในพริบตาว่าไงสนใจไหมตายคู่เลยนะ
ข้าว่าพิษมันไปหลายที่เกินอ่ะไหนจะลำไส้ไหนจะปอดไหนจะหัวใจและในสมองอีกก่อนจะข้าจะสิ้นใจตายอ่ะข้าคงจะเจ็บปวดทรมานก่อนมั้ง
เอ็งนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยว่ะจะตายอยู่แล้วยังเลือกนู่นเลือกนี่แกหันไปดูนู่นสินั่นคือบรรดาเมียของเจ้าน้ำลายยืดแล้วไหมล่ะ เจ้าไม่เรียก
โธ่ หลับกันหมดแล้วเหรอเนี่ย ข้ายังไม่ตายเลยหลับกันหมดละ
ก็เองเรื่องมากไงเลือกเยอะเหมือนเลือกเมียเองนั่นแหละนิสัยนี้ไม่เคยเปลี่ยนข้าเลือกเองดีกว่าเองไม่ต้องเลือกแล้วเหลือดาบเล่มสุดท้ายแล้วบ้านี่ นี่คือดาบมุยจิโร่ ฮุยยะยา ว้า เฮ้ย ฮึม
แปลงร่างเหรอ
ใช่ข้าใช้ดาบจากแดนซามูไรข้าก็ต้องใช้ชุดซามูไรให้
ไม่เอา
ให้
ไม่เอา
เออไม่เอาก็ไม่ให้แล้วดูนุ่น ยังไม่ตื่นอีกหัวจะตายอยู่แล้วยังหลับกินบ้านกินเมือง
โหตื่นได้แล้วบัวคู่คุณช้างวันทองแม่ลาวทอง
ตื่นก็ดีแล้วเจ้าได้ดูเป็นสักขีพยานเจ้าคุณแผนเตรียมตัว ตัวเหอะ ปาน มอบ
ไม่ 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 ไม่
เฮ้ยดาบบาดมือ ไม่น่าเลย ปานมอบ
ตายยังวะเนี่ย
พี่ขุนแผน หัว
หัวอะไร
หัวล้าน
ฮะหัวล้าน
โอ้ยไม่น่าเลยขุนแผนเอง รับราชโองการจากพ่อหลวง คำสั่งจากพ่อหลวงขุนแผนนี่คือการสั่งสอนเจ้าผลจากที่เจ้าได้กระทำความผิดเจ้าชู้ประตูดินมักมากในกามฉะนั้นข้าจึงให้เพชฌฆาตสั่งสอนเจ้าโดยการโกนผมให้หัวล้านให้เข้าใจความรู้สึกของคนที่มีรูปลักษณ์อัปลักษณ์ ให้เจ้าสำนึกและขับเจ้าออกจากแผ่นดินนี้ ไปซะ ไปสิไอ้ขุนแผนไป
ก่อนข้าจะไปข้าขออะไรเจ้าอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรล่ะขออยู่นั่นแหละแกนี่นะว่ามา
ข้าขอดาบติดตัวไปสักเล่มหนึ่งดาบของทันจิโร่
ดาบทันจิโร่เหรอดาบที่ข้าชอบซะด้วยอ่ะข้าให้ก็ได้แต่ข้าจะบอกให้ดาบวิเศษเหล่านี้ใครได้ไปจะได้ปานพลังนั้นไปด้วยอ่ะไปหยิบแล้วไปซะไปที่ ก็เปลี่ยนใจหรอก ระวังนะเจ้าจะรับปานมันไหวเหรอ
ไหวครับ
เอาไป
เอ้ย เอ้ยเอ้ย ปานวาลี ยา
เจ้าเก่งมากที่รับปานวาลีได้ เจ้าไปจากที่นี่ซะแล้วไปฝึกวิชาสักร้อยปีแล้วค่อยกลับมา ไป
ข้าขอด้วยได้ไหมข้าขอด้วยข้าอยากมีวิชาติดตัวใช่
เฮ้ยจะมืดแล้วอ้าวก็ได้รีบมาเลือกเลยข้าจะกลับบ้านกลับช่องบ้างแล้ว
โอ้
พวกเจ้าจำไว้ว่า ใครได้ดาบอะไรไปจะต้องรับปานพลังนั้นไป
ย่า
โอ้
โหเสื้อเธอก็ด้วย มันเป็นเสื้ออะไรเนี่ย
เก๋มากเลยอ่ะดูเสื้อดิ
เฮ้ยจริงด้วยสวยมากเฮ้ยเราพูดป้าพูดกลางเลยอ่ะ
ทุกคนคุณช้างไปไหนอะ
ไม่รู้อยู่ไหนนะ จะเอ๋
ไอ้คุณช้าง
เหมือนมากเหมือน
คุณช้างกับคุณอะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วย เอ้ย เอ้ย
บัว
ช่วยด้วย เอ้ย
ไอ้บัวตาย บัวคุณช้างอีกแล้ว
นั่นคือถามไหมถามไหมถามดีกว่า
กูบอกทุกอย่างถามด้วย
ถามดีกว่า ด้วยความรัก รับรองว่า เจ้าจะตกหลุมรักเจ้าจะรักความตายที่ข้ามอบให้ สนใจไหม
ผมมาขายประกันเลย ไปสิไปสี่รอบมึงเริ่ม
ไปสิ อืมไป หัวเราะอะไรล่ะ อืม